โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอมซ่านะครับ วันนี้ครับมาอยู่กับผมในรายการใหม่นะครับ ที่ผมจะทำต่อๆไปรายการส่องสาวกับโอมซ่านะครับ <laughs> เอาคลิปมาจากใน TikTok เลยนะครับขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับถ้าผมเอา วิดีโอของใครมาผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ ถ้าไม่พอใจเดี๋ยวผม เขาเรียกว่าอะไร inbox มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลบคลิปให้นะครับ ถ้ามีคนดูนะ จะมีคนดูหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไป ก่อนจะไปเข้าคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับเราจะมาเริ่มด้วยเพลงอะไรนะ แมวตัวโปรดใช่ไหม แมวตัวโปรดมาดูกันว่าสาวทั้ง10คนที่ผมคัดมา จะมีใครที่ถูกสเปคผมบ้าง เขาถูกสเปคกู กูถูกสเปคใครแม่บ้างวะ ไป
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดได้เลย ถ้าเธอเรียกหาจะไปหาเลย ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดฉันรออยู่ตรงนี้
ทำไมพี่เขาน่ารักจังวะ ทำไมพี่เขาน่ารักจังวะ โอ้โหดูดิยิ้มก็มีเสน่ห์เสน่ห์ น่ารักจริงครับคนนี้8 เต็ม 10ไป
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดได้เลย ถ้าเธอเรียกหาจะไปหาเลย ให้ฉันเป็นแมวตัว
ถ้าไม่ติดว่าพี่เขาติดเล่นเนี่ยกูว่าโคตรของโคตรนางฟ้าเอาจริง <laughs> อันนี้พี่เขาติดเล่นไง <laughs> ใช่ป่ะพี่เขาติดเล่น ก็7 เต็ม 10ครับไป
ไหนไฟดับบ้างคะ เดี๋ยวคืนนี้จะไปช่วยดับไฟ
สั้นๆ บ้านใครไฟดับบ้างคะเดี๋ยวจะไปช่วยดับไฟโอ้โห10 เต็ม 10ครับคนนี้ MVP ครับผม10 เต็มโอ้ยถ้ามาช้ากว่านี้เนี่ย MVP ครับคนนี้ โอ้ <laughs> โอ้โหกูยังชอบเลยว่ะ ตรงสเปคเลยไป
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดได้เลย ถ้าเธอเรียกหาจะไปหาเลย ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ
น่ารักครับน่ารัก อี น่าหยิกจริงๆเลยพี่คนนี้ <laughs> ไอ้ผมขอโทษนะครับผมขอโทษ น่ารักอยู่นะครับประมาณ6 เต็ม 10ครับ ก็ ผมว่าอีก10คนที่ พี่ผมน้องผมคัดมา เอ้ยไม่ใช่อีก10คนอีกที่เหลือเนี่ยน่าจะแบบน่าจะสวยไปดูต่อไปกันเลย
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดได้เลย ถ้าเธอเรียกหาจะไปหาเลย ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ
โอ้โห เอาช่วยเอาผมย่อขนาดเป็นรูปหัวใจเอาไปไว้ตรงนี้ได้ไหม โอ้โห ไออะไรนะผลไม้ที่มันกลมๆ สุดยอดเลยคนนี้ แต่ MVP เรามีแล้ว9 เต็ม 10ครับผม ไป
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดได้เลย ถ้าเธอเรียกหาจะไปหาเลย ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรด
กูดูแมวนะเว้ย <laughs> ไอ้ ผมเอาจริงนะผมโฟกัสที่แมวนะคือแมวพันธุ์อะไรเปอร์เซียเอ้ยไม่ใช่เออใช่หรือเปล่าไม่รู้ช่างแม่ง กูโฟกัสตรงแมวเว้ย จริงๆ <laughs> โอเคก็เอาคนนี้ให้5 เต็ม 10นะครับ <laughs> โอ้โฟกัสตรงแมวจริงๆโฟกัสตรง ขาแมวอ่ะมันถีบอะไรอยู่อ่ะ
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดได้เลย ถ้าเธอเรียกหาจะไปหาเลย ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ
โอ้ หุ่นดีจังวะ โอ้โห แม่งตัวเล็กสเปคใครวะเนี่ย ไอ้คนนี้ถึงจะแบบ ยัง อันเดียวไม่ได้แต่10 เต็ม 10ครับผม โอ้โหดูเขาดิทุกคน หุ่นอย่างดีอะ ตัวเล็กสเปคกูเลย แต่มีแฟนแล้วโทษที <laughs> ไป
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดได้เลย ถ้าเธอเรียกหาจะไปหาเลย ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ
ตาแมวใหญ่ดีนะ <laughs> ไอ้ ตาแมวมันใหญ่นะเว้ย <laughs> โอ้ย ก็ คนนี้ครับอุ้ย10 เต็ม 10ครับผมอุ้ย โห เอวก็โคตรดีตาแมวก็ย้ายใหญ่ 10 เต็ม 10ครับวันนี้ ไป
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดได้เลย ถ้าเธอเรียกหาจะไปหาเลย ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ
ได้อยู่ครับตัวเล็ก น่ารัก ใสๆ <laughs> ก็ ผมให้ประมาณ6 เต็ม 10ครับวันนี้ <laughs> โอ้ยกูจะแบบกูไม่ไหวแล้วกู หิวข้าวแล้ว <laughs> โอ้ย
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดได้
โอ้โห <laughs> กูว่าทุกคนคิดเหมือนกู เอ้ยกูโฟกัสอยู่2 จุด <laughs> ผมโฟกัสไอ้น้ำทะเลกับคลื่นใหญ่นะครับ จริงๆ ไม่ได้มองเนินเขา <laughs> ไม่ได้มองเนินเขาเลย นะครับ <laughs> โอ้ยพอ10 คนแล้ววันนี้ ก็ ผมเอามาเพื่อดูความสวยของพวกพี่ๆเขานะครับ ก็อย่าดราม่ากันเลยนะครับ ผมทำเพื่อความสนุกสนุกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ EP 1ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP 2ต่อไปก็น่าจะเป็นเพลงเอาปากกามาวงนะครับ เราจะไปดูกันว่าจะมีผู้หญิงสวยๆแบบนี้ไหม ผมหิวข้าวทุกคนบาย เจอกันคลิปหน้าครับ